เหรอ จ๊ะ อ๋อตื่นแล้ว เออตื่นแล้วตาใสแป๋วเลยครับทุกคนอยากออกนอกบ้านเหรอเนี่ยเหรอ เหรอ เดี๋ยวรอไอ้ซานต้า เดี๋ยว น่ะก๋วยจั๊บหลอกผีซานต้าที่เห็นไหมคะอยู่ข้างบนตบเขาค่ะทุกคนนี่ ดูทำ อย่าดิลูกเวลาพี่จ๊าบเขาอารมณ์ดีๆอ่ะหนูก็ทำเขาแบบเนี้ย อืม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  อืมอืมแม่ตีพี่แม่ตีน้องลูกแม่ตีน้องแม่แม่ตีน้องให้แม่ตีน้องแม่ไม่ได้ตีพี่จ๊าบอืมน้องทำพี่จ๊าบเหรอลูกเหรอ น้องทำพี่จ๊าบเหรอครับเหรอ โอ้น้องทำอืมพี่จ๊าบไม่ได้ทำน้องใช่ไหมลูกใช่ไหม อ่าพี่จ๊าบจะทำแม่ไม่ได้นะรู้เปล่า อืมอยากออกนอกบ้านไหม ออกปะ ออกออกอ่ะไปไปไปให้แม่อุ้มไหม ไปไปล่ามอยู่ข้างนอกนะลูกเนาะล่ามเชือกนะรู้ป่ะ เนาะแม่อุ้มไหม ออกอ๋อออกนอกเหรอ เหรอครับ ออกอ๋อกว่าจับจากออกนอกไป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 ตามแม่มาเร็วไปลุกเร็ว ออกโอ้เก่งมากเลยอยากออกนอกบ้านกันทุกคน เหรอ จับอยากออกนอกบ้าน ตื่นแล้วค่ะทุกคน ตื่นแล้วก็อาละวาด อยากออก เดี๋ยวแม่ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับนะ นะครับดูพี่ด้าที่คะทุกคน โอ้ยพี่ด้านอนกับพี่หมีอีกแล้วค่ะทุกคนพี่หมีก็ ด้าครับด้า เออแล้วพี่ด้าล่ะอยากออกนอกบ้านไหมเนี่ย เป็นไงลูกพี่ด้านอนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแล้วเด็กชายกะเพราไปไหนเนาะ เด็กชายกะเพราไปไหนแม่ทำงานเด็กชายกะเพราก็นอนเฝ้าแม่นะคะทุกคนโอ้ยแม่เห็นมองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน มองไม่เห็นเลยแยกไม่ออกเลยครับ แยกไม่ออกเลยว่าเด็กชายกะเพรากับสีเดียวกับเบาะเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ